กราบสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนจ้า พี่น้องทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ พี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มจ้า พี่น้อง ใส่ปลาค่อเนาะ ก็สิใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้ก็ใส่ทั้งใบทั้งหัวเลยจ้าพี่น้องจ้า ถิ่มลงก็ไหม้จ่อย อันนี้ก็คือปลาค่อจ้าพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็ต้มฟดจืดเรียบร้อยเลยเลยจ้าพี่น้องจ้า หน่อไม้ส้มเนาะ ใส่ปลาลงไปจ้าพี่น้อง ออนก็เลยมาพากย์เสียงเอา เพราะว่าตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตี 5 ย้านเขาได้ยิน <laughs> อันนี้ก็คือบักพริกตำหยาบเนาะ กับหอมแดงจ้ะพี่น้อง ตำใส่กันเนาะ ก็เลยมาพากย์เสียงเอา ย้านเขาเจ้าตื่น <laughs> ตื่นแต่ตี 5 เฮ็ดห่อข้าว เฮ็ดใส่ห่อข้าวให้พ่อน้องพอดจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ให้น้องชายเนาะ แล้วเราก็สิมาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึง แล้วก็เราก็สิมาปรุงกันจ้า ก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม ลูกชายก็ถามอะไรอะไร แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่รสดีจ้ะพี่น้องจ้า สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือสูตรแบบบ้านๆ ครัวบ้านๆ จ้ะพี่น้องจ้า สูตรออนเองเฮ็ดเนาะ
แม่
ค่ะ
อะไร
แกงหน่อไม้ส้ม มื้อวานนี้แกงหน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มพี่น้องจ้า <laughs> มักหลายหน่อไม้ ก็ของฝากจากเมืองเลยแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอามาฝาก มีทั้งหน่อไม้ส้มหน่อไม้ทุงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ออนก็เลยมาแกงใส่ปลาค่อจ้ะพี่น้อง นี่ อายฮ้อนทวนๆ บังกล้องเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ก็มาซิมเบิ่งกันจ้า ต้มปลาให้เปื่อยแล้วก็มาซิมเนาะ หน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บเนาะ ยายเพิ่นเฮ็ด เพิ่นฝากมานำลูกสาวเพิ่นมาให้ นี่จ้ะพี่น้อง สุกเรียบร้อย เฮาก็ใส่ใบแมงลักหรือว่าผักนางตูนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ผักนางตูลงไป หอมหอม หอมขึ้นมาทวนๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามเนาะ กดไลค์ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปใหม่ๆ นะ นานๆ ทีได้ลง <laughs> สำหรับคลิปนี้ออนก็ไปแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลัง